สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้จะไลฟ์เสื้อผู้ชายนะคะลูกค้า เป็นผ้าทอของอำเภอบ้านหมี่ สวยงาม เดี๋ยวสายๆจะมารับเสื้อแล้วนะคะลูกค้า เสื้อผู้ชายคอจีน สวยงาม โอกาวนะคะลูกค้า กระดุมปั๊ม นี่ เจาะกระเป๋านะคะลูกค้า นี่กระเป๋า ลูกค้ามองออกไหม ช่างจักเจาะกระเป๋า
พี่กับข้าวไหม
มีอะไร
หนูมีน้ำพริกด้วยล่ะ มีชมพู
ฮะ
ตัดชุดสวยอ่ะ ชุดผู้ชาย เนี่ยกระโปรงกระโปรงให้พี่เขาสอยได้
ช่างซื้อกับข้าวกันนะ มีอะไร
ว่าหนูมีหมี่ชมพู แกงเขียวหวาน ต้มจืด แกงส้มพี่
แกงส้มอะไรอ่ะ
แกงส้มหน่อไม้ดอง
เนี่ยเหรอ
จ้ะ
ใหญ่ปลาอะไร
ฮะ
ปลาอะไร
ปลาปลานิลปลานิล ได้เลยจ้ะ บ้านน้ำพริกพริกผักดอง
เท่าไหร่
สิบบาทนะปั่นจะมัวเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวรถดับ
ยี่สิบบาท อันนี้อันนี้อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ยี่สิบบาทพี่
นี่คืออะไร
อันนี้ต้มจืดค่ะพี่ ใส่ไก่ใส่กุ้งอบใส่ แครม นะ
ลวก
ใส่นี่ใส่ผักเออ น้ำพริกมีสิบบาทยี่สิบบาทถุงเล็กสิบบาทไข่เจียวสิบบาทก็ได้
นี่น้ำพริกอะไร
ปลาร้าแห้งค่ะพี่
เลย สองกันใช่ไหม
ใช่ถุงเล็กกับถุงใหญ่
นี่น้ำพริกอะไร
ปลาร้าสด
อร่อยไหม
อร่อยมาก
น้ำปลาร้า
ฮะ
น้ำปลาร้า
ใช่ แห้ง
อะไรวะ
อากาศครึมๆอะไรเอาไว้กินไม่ต้องออก ของน้อง ได้ ยี่สิบเป็นห้าสิบบาทเนาะ อะไรเพิ่มไหมคะพี่ อันนั้นห้าสิบนะเอาใส่ไปอีกเอาเป็นหกสิบเยบ้างลดให้สิบบาท ไง เดี๋ยวแค่นั้นก็ห้าสิบบาท เบาแล้วมันดับไงพี่ถึงเลยไม่อยากไอ้นี่ไงเดี๋ยวถูกหวยก่อนเดี๋ยวไปทำให้เขา
อ่ะ
จะบอกเปลี่ยนเดี๋ยวแม่ยานางน้อยใจอีก จ้ะ ขอบคุณค่ะพี่เอสขอให้ ค่ะส่งให้พี่เออ อ่าเลี้ยงให้พี่สวยๆ ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณค่ะ
มาแล้วกับข้าว กับข้าวมาแล้ว มาดูเสื้อต่อ นี่ จะรังดุม อันนี้ช่างแซกรังดุมแล้วนะคะลูกค้า นี่ก็เหลือแต่เจาะ เจาะแบบนี้ดีฝ่าถนัดฝ่านะลูกค้า สวยงามมากๆนะคะลูกค้า นี่เลย สวยๆเลยลูกค้า นี่เลยสวยๆเลย นี่สวยๆเลย เสื้อตัวนี้ไหล่สิบแปดนะคะลูกค้า ไหล่สิบแปด เต็มไม้แขวนเสื้อเลย ไหล่สิบแปด อก อกสี่สิบ อกก็สี่สิบแปดนะคะลูกค้า ยาวสามสิบนะคะลูกค้า คนนี้สูง หุ่นใหญ่ นี่เลย มีสองตัวนะคะลูกค้า นี่สองตัว ตัวนี้สวย สวยทั้ง สวยทั้งสองตัวนะคะลูกค้า เจาะรังดุมแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วเจาะรังดุมเสร็จแล้ว สวยงามนะคะลูกค้า เสื้อตัวนี้สวย สีสวยมาก เสื้อผู้ชายช่างก็ตัดสวยนะคะ นี่เลย สวยสวยตัวนี้ก็สวยนะคะลูกค้านี่เลย คนเดียวกันนะคะลูกค้า คนเดียวกันเลย นี่สวยสวย คนนี้ตัดประมาณเกือบสามสิบตัวแล้วนะลูกลูกค้าคนเนี้ย ก็เป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาล สองตัวนี้เป็นผ้านิ่มหน่อย เป็นผ้าทอเหลือจากไม้เหลือจาก ได้เหลือตาม ได้ผสมนะคะลูกค้าเนี่ยพวกหมี่เนี่ยผสมกัน หมี่ที่เหลือจาก จากอันนู้นมั่งอันนี้มั่งอ่ะแล้วเขาก็เอามาลง เอามาลงเป็นชิ้นนี้สองเป็นสองชิ้นนี้ ที่บ้านเขาทอผ้าเองนะคะลูกค้าเนี่ย เป็นงานได้ที่เหลือจากตัวอื่นนะคะ ลูกค้าได้ที่เหลือ แล้วเขาก็จะมาทอ มาทอใส่ มาทอตัดเสื้อใส่เองนะคะลูกค้า คนทอผ้าโดยมากเขาจะเอาผ้าเอาผ้าที่มันเต็มเต็มมาไปขายหมด แล้วก็เอาผ้าที่เป็นเศษเอาได้ที่เศษแล้วก็มาทอใส่เอง ช่างทอกับช่างตัดเหมือนกันนะคะลูกค้า เพราะว่า อันไหนอันไหนสวยๆก็ ขายนะลูกค้า แล้วก็เอาของเอาเอาที่มันได้ผสมผสมกัน แล้วก็หลายๆสีเอามามามา เอามาทอใส่เองเนี่ย งานมันก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้ เป็นผ้าพื้นมั่งผ้าลายมั่ง ผ้าต่อมั่งอะไรเงี้ย เนี่ย ต่อตำลาย ได้ที่เหลือก็มาลง มาลงเป็นสองชิ้นนี้ แล้วก็เอามาตัดใส่ สวยงาม ตัดประมาณสามสิบตัวได้แล้วค่ะลูกค้า ที่บ้านเขาทอเอง ถึงเขาเป็นหมอแต่บ้านเขาทอผ้านะคะลูกค้า ที่บ้านเขาทอผ้า คนที่บ้านทอผ้าว่างั้นเถอะ นี่สวยงาม สวยงามที่สุด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมีเสื้อสวยๆจะไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะลูกค้า คนนี้ รูปร่างใหญ่ สูงใหญ่นะคะลูกค้า สวย